ค่ะพลอยค่ะจาก Fatcathome นะคะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูน้องคอนโดตัวนี้ตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่มากใหญ่ทั้งคอนโดแล้วก็ใหญ่ทั้งแมวลูกค้างานจะใหญ่ไปหมดหน้าจากซ้ายไปขวาอันนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบความสูงจากพื้นนะคะจนถึงขอบนี้อยู่มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็ความลึกไปหลังอยู่ที่ห้าสิบแล้วก็ตัวนี้จะมีองค์ประกอบที่ค่อนข้างสวยนะเพราะว่าแบ่ง compose ซ้ายกับขวาเท่ากัน composition ก็คือมันจะ balance กันแล้วก็ชิดกันด้วยตัวเชื่อมนี้ก็คือบันไดบันไดจากเดิมที่เคยทำมาตัวเล็กกว่านี้แต่อันนี้น้องอ้วนก็เลยทุกอย่างก็เลยใหญ่ไปหมดขั้นบันไดใหญ่ตัวกล่องเนี้ยค่ะจะมีรูทะลุรูทะลุอยู่ตรงนี้ เผื่อน้องเผื่อน้องขึ้นมาจากบันไดแล้วเขาไม่รู้จะไปไหนต่อก็เลยให้ขึ้นมาตรงนี้กับเลื่อนไปตรงนี้ได้ขึ้นบ้าน แวบ แล้วก็จากทางนี้นะคะ เขาไปตรงนี้เสร็จแล้วก็มานี้ต่อ ริบอันนี้ขึ้นลงจากบ้านได้ทางนี้นะคะ ขึ้นไปแล้วก็อันนี้ก็จะออกแนวเป็นระเบียงยาวไปเลยด้านบน ก็คือเรียงเลยระเบียงยาวบนบ้านก็คือจะเป็นชั้นตัดตรงนะ แต่ว่าเรา prop ด้านหน้าเพื่อที่จะสวยงามใส่ไว้ถ่ายรูปแล้วก็ด้านบนอ่ะก็คือนอนได้ไม่ได้เป็นหน้าจั่ว ประมาณนี้ตัวนี้ก็จะทำให้เป็นชานค่อนข้างเป็นแบบครึ่งวงกลมแล้วก็ตัวนี้เป็นเหลี่ยมเพื่อลิงก์ไปกับกล่องด้านล่าง การที่ตัวนี้ก็เป็นร่องได้หมดเลย ร่องทะลุ งานค่อนข้างเหมาะกับน้องแมวอ้วนนะคะตัวนี้ สวยงามน่ารักแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยค่ะ ถ้าบ้านใครมีประชากรแมวเยอะหรือว่าทำฟาร์มก็เอาไว้ถ่ายรูปน้องๆได้ดี สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ